ในยุคที่ระบบสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญเข้าถึงทุกเพศทุกวัย ตลอดจนทุกอาชีพต่างก็ใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้นวัตกรรมและระบบเทคโนโลยีถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งาน ระบบสื่อสารโทรคมนาคมเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากที่ช่วยเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน สายอากาศเป็นส่วนสำคัญของระบบสื่อสาร ซึ่งประเทศไทยยังคงต้องนำเข้าสายอากาศจากต่างประเทศ ก่อนนำสายอากาศไปใช้งาน จะต้องมีการทดสอบคุณภาพทุกครั้ง ซึ่งเป็นการลงทุนที่สูงสำหรับอุตสาหกรรมในประเทศไทย การพัฒนาระบบทดสอบคุณสมบัติของสายอากาศขนาดใหญ่ภายในประเทศไทยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง โครงการวิจัย ระบบวัดทดสอบคุณลักษณะของสายอากาศขนาดใหญ่สำหรับระบบสื่อสารโทรคมนาคมสมัยใหม่
เนื่องจากในประเทศไทยนะครับยังไม่มีตัวห้องทดสอบสายอากาศนะครับขนาดใหญ่ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะทดสอบได้สายอากาศขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากสายอากาศขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องใช้ตัวพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบโดยใช้เป็นสนามระยะไกล เพราะฉะนั้นผู้วิจัยแล้วก็ผู้ร่วมทีมวิจัยเนี่ยก็คือมีแรงบันดาลใจที่จะสร้างห้องทดสอบสายอากาศครับโดยใช้เทคนิคใหม่ สามารถที่จะขยายนะครับขอบเขตของการวัดตัวสายอากาศขนาดใหญ่ได้ครับ
จุดเด่นของงานวิจัยชิ้นนี้คือ การออกแบบ การกำหนดคุณสมบัติ และการสร้างห้องไร้สะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับการวัดสนามไฟฟ้าระยะใกล้ของสายอากาศที่ต้องการทดสอบคุณสมบัติ และได้พัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยใช้เทคนิคการแปลงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในบริเวณสนามแม่เหล็กไฟฟ้าระยะใกล้ ไปเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าระยะไกล เพื่อคำนวณแบบรูปการแพร่กระจายคลื่นของสายอากาศแทนที่วิธีการทดสอบแบบสนามระยะไกลแบบดั้งเดิมที่ต้องการระยะการทดสอบที่ไกลมาก ซึ่งห้องทดสอบขนาดมาตรฐานในประเทศไทยไม่สามารถรองรับได้
ส่วนที่ยากที่สุดก็คือการที่จะทำให้นะครับผลที่ได้จากการวัดเนี่ยได้มาตรฐานนะครับ จะต้องมีการเปรียบเทียบกับแลบที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีการปรับจูนต่างๆนะครับ จนได้ผลค่าที่ถูกต้องครับ
ระบบทดสอบนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อทดสอบคุณสมบัติทางไฟฟ้าของสายอากาศขนาดใหญ่ ทั้งในภาคอุตสาหกรรม และการศึกษาวิจัยในประเทศไทย ที่ยังไม่มีการใช้งานในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้การบริการทดสอบจากต่างประเทศที่มีราคาสูงกว่ามาก รวมทั้งช่วยลดระยะเวลาในการทดสอบสายอากาศขนาดใหญ่จากต่างประเทศ ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพื่อไปทดสอบเป็นอย่างมากทำให้สามารถควบคุมคุณภาพของการสื่อสารโทรคมนาคมในประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยยกระดับมาตรฐานการวัดทดสอบคุณลักษณะของสายอากาศของประเทศไทย
อันดับแรกก็คือว่านะครับประชาชนก็จะได้ระบบสื่อสารที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับสามารถที่จะรับสัญญาณต่างๆได้อย่างชัดเจนรวมทั้งมีความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเวลาเราไปติดตั้งนะครับตัวสายอากาศสายอากาศพวกนี้จะต้องใช้ตัวกำลังส่งค่อนข้างสูงถ้าสายอากาศที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือจะมีสัญญาณเนี่ยนะครับแทนที่จะกระจายออกไปนะครับดังผู้ใช้นะครับก็คือกลับเข้ามาในตัวตึก ผู้ที่อยู่ในตึกก็อาจจะได้รับสัญญาณที่เกินมาตรฐานไปครับถ้าเราเอาสายอากาศที่ผ่านการทดสอบเนี่ยเราก็เชื่อมั่นได้เลยว่าช่วยลดปัญหาตรงนี้ไปได้ครับ
ระบบวัดทดสอบคุณลักษณะของสายอากาศขนาดใหญ่สำหรับระบบสื่อสารโทรคมนาคมสมัยใหม่ ได้ทำการติดตั้งที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกรุงเทพมหานคร และกำลังจะเปิดรับบริการวัดทดสอบคุณลักษณะของสายอากาศให้กับบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโทรคมนาคม เช่น บริษัท Advanced Wireless Network จำกัด บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และบริษัท Innova Telecommunication จำกัดเป็นต้น ประชาชนทั่วไปจะได้รับบริการการสื่อสารโทรคมนาคมในประเทศไทยได้อย่างมีคุณภาพดีขึ้น โครงการวิจัยนี้ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช.โดยได้รับรางวัลระดับดี
ก็ถือว่านะครับทางคณะผู้วิจัยนะครับมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นรางวัลนะครับที่ได้จากสภาวิจัยแห่งชาตินะครับก็ถือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจของคณะผู้วิจัยแล้วก็ของมหาลัยด้วยครับ